ข้อต่อไปก็ข้อ 8 ข้อนี้ก็เศษส่วนธรรมดา หาคอรนอธรรมดาก็คิดได้เหมือนกัน ก็รวมตัวที่รวมกันง่ายๆก่อนก็1ส่วน2บวก1ส่วน4บวก1ส่วน8ก่อน แต่ตัวที่รวมยากก็ คิดทีหลัง ก่อนอื่นคือต้องหาค่า a มาก่อนเพราะโจทย์เราได้5ส่วนด้วย a ก็ตรงนี้ก็จะเป็น4ส่วน8ตรงนี้ก็จะเป็น2ส่วน8รวมหมดได้เป็น7ส่วน8ตัวหลังก็รวมกันได้เลย ก็จะเป็น17ส่วน60ทีนี้8กับ60คอรนอก็จะเป็น ตัว4เป็นตัวหาร2กับ15ก็จะเป็น120เอา15คูณ ก็ได้ละ ก็จะเป็น139ส่วน120อันนี้คือค่า a ซึ่งสิ่งที่โจทย์จะได้คือโจทย์จะได้5ส่วน a ก็หมายความว่าเอา5หารด้วย139ส่วน120ก็จะกลายเป็น5คูณ120ส่วน139ก็คูณตัวบนธรรมดาตัวล่างไม่มีอะไรคือ1 600ส่วน139ก็600เป็นตัวตั้ง139เป็นตัวหาร ข้อนี้ทศนิยมถึงตำแหน่งที่3ทศนิยม3ตำแหน่ง ก็อาจจะต้องหาถึงตำแหน่งที่4เพื่อประมาณค่า เพราะเลขมันไม่ลงตัวแน่ๆ139ก็คูณ4ได้ ก็จะเป็น556 440คูณ4ก็จะเลย ก็คูณได้แค่3 9 417 910ใช้7ก็จะเป็นเลย ใช้6 6ได้ ก็จะเป็น7 8 834 760ใช้6เหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ต้องใช้แค่5เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยก็จะประมาณ 4.317 ถ้าทำเป็น3ตำแหน่งแล้วก็ตรงกับข้อที่4โอเค